สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีรายงานตัวเด้อค่ะเด้อ ถ่ายแล้วว่างหันเสือกไปกดอันผิด กดผิดเลยดับไป หิมะตกตลอดเลยมื้อนี้ ตกมาเมิดมื้อแหม สวยงาม อันนี้เม็ดมันเริ่มจางแล้วเด้นี่ ก่อนหน้านี้ข้อยไปถ่ายอันอินสตาแกรมให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย พี่น้อง ตกเม็ดใหญ่ๆ สวยๆ ซูมให้เบิ่งได้เห็นคักๆ ตกปานฝนเนาะ นั่นน่ะ ซอมเบิ่งอยู่เด้อ ถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่ บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน เอ้ย หนาว มาถ่ายให้เบิ่งค่ะ มาถ่ายให้เบิ่งจักคราวหนึ่งเด้อ เพราะว่ามันตก หิมะมันตก หนาวแฮง ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย